เปิดหน้าหน่อย
ครับเชิญหน้าหน่อยครับเดี๋ยวเชิญครับ ครับครับเดี๋ยว
ครับแล้วก็จริงๆโดยตำแหน่งแล้วก็ไม่ได้เป็นนักพูดนักอภิปรายนักปราศัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงอาจจะ ดังน้อย
แต่ความหล่อกว่าผมอยู่แล้ว
แต่สู้จะไปไม่ได้ผมสมชายจินตามาศเป็นหัวหน้าฝ่ายสาขาพรรคแล้วก็ตัวแทนพรรคของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะแล้วก็ทำหน้าที่นี้มา
ครับ
ยาวนาน
นาน จนจะ60แล้วตอนนี้นะอายุก็ทำมานานแล้ว
ใกล้เกษียณแล้วเนี่ย
อ๋อครับใกล้เกษียณแล้วนะครับ
ใกล้เกษียณแล้วอย่างอีก3-4 ปีก็จะเกษียณแล้วฉะนั้นจะรับเรื่อง องค์กรของท่านนะ
ครับขอบคุณ
ที่นำเสนอเข้ามาเพื่อจะได้นำเรียนท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
แล้วก็นำเข้าคณะกรรมการบริหาร
ครับ
นะเพื่อ พิจารณาวัตถุประสงค์ทั้ง 11 ข้อ
ครับ
ท่านนะ
กับที่ใกล้
ซึ่งตอนนี้
ครับ
ก็ต้องไปนั่งดูแต่ผมเนี่ยในฐานะที่มารับเรื่องวันนี้ก็ได้อ่านเบื้องต้นแล้ว แล้วก็ เห็นว่า จำเป็นเหมือนกันที่จะต้องมาพิจารณาร่วมกับ พี่น้องพวกเราที่เป็นอยู่ในองค์กรตรงนี้เป็นภาคประชาชนนะ แต่จะได้เป็นนำเรียนท่านหัวหน้าแล้วก็ให้ท่านนำเข้าคณะกรรมการของพรรคเพราะว่าท่านหัวหน้าก็ไม่สามารถที่จะทำเอง โดยภาระการได้ท่านต้องเข้าคณะกรรมการของพรรคคณะกรรมการบริหารพรรคนะฮะเพื่อจะพิจารณาในเรื่องต่างๆเหล่านี้
ดีฮะดีฮะ
นะครับ ต้องพูดน้อยพูดไม่ค่อยเก่ง
อ๋อครับ
แต่ถ้าใช้เวลาเรื่อยๆเนี่ยอาจจะพูดได้2 ชั่วโมงก็ได้ ค่อยๆไปทีละนิดทีละหน่อยแต่ว่า
เราจะมาใหม่ก็ได้
ได้ยินดีครับยินดีครับเดี๋ยวจะได้นำเรียนและไปคณะกรรมการ
แล้วก็อันนี้จะเป็นเอกสารที่เราทำมาเป็นพิเศษ
ช่วยกันดู
ผู้สนับสนุนพรรคจะได้ดูเอกสารนะ
ได้ ครับ
โทรหาพระอดีได้ทุกเวลาแต่จะสร้างยุ่งตังเดียว
ได้
ครับ
ระหว่างนี้ได้เสวนาทำกันหน่อย
ได้คุยกัน